สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดี
หน่อไม้ที่อ้นหามากะ ได้สำนีแหละพี่น้องแล้วกะผักไปหลายเติบอยู่พี่น้อง บาเต้เพิ่นอยากกินมกหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้ออ้นก็เลยสิ
ผักกระแยงก็หลายนะหาผักกระแยงใส่ลายหอมๆใบตองเขาก็มีเรียบร้อยแล้ว
ทำการมกพี่น้อง มกใส่ไข่ตู่เอาเลยไปใส่ผักกระแยง
เอาบ่ใส่บ่ผักต้นกระชาย
ไม่ใช่
บ่แซ่บอยู่บ่
ไข่ตู่แซ่บกว่าสิหอมกว่า
มันโดดหอมแต่กระแยง
ก็ใส่สมัคร เอาแต่หน่อมัน บ่ได้เฮ็ดหมดดอกพี่น้องเลยสิเฮ็ดเอาประมาณ
มื้อจะไปหากับอันตัวนี้อันอันไหนคล้ายกว่ากันเพราะว่า
ไม่เยอะอะ
มื้อก่อนน่ะก็ได้หลายเนาะมื้อน่ะเนาะ
แต่อายุ
บ่มันจะไปหาอยู่อันลักทก ลำบากทางบ่
อันนี้แล้วได้หลายกว่า
ว่าแล้วพื้นที่พื้นที่มันเนาะ
รักนะฮกบอก
ไอ้จอกเราผัดหู้จักมันมาเด้งเด้งเด้งเข้าพา เข้าไปก็ได้ก็มีแต่ห้อยหมูเอา นี่เรายังได้ข้าวแกง
เอาเหนือลายกูนะแม่นะ
พออยากกินนะนะอันมกมกใส่ผักกระแยงเด้อให้ข่อยสักสองมกสามมกก็ได้ หอมผักกระแยงบ้านๆมันแซ่บ จีน้ำเค็มโอ้เข้ากันครับ
มกหน่อไม้ มกใส่น้ำยานางน้อยหนึ่ง ใส่ข้าวเบื่อ
เฮ็ดแบบ
ใส่สิ้นหมู
เฮ็ดแบบแข็งๆนะครับ
มกใส่ใบตองพี่น้องเลย ไม่ใบตองกับอ้อใส่หม้อ
เขาอีแม่ไปหากันให้ลายได้ส่งนะผลเนาะ เห็นลุงอ่ะนะเอาลง พักขึ้นอีกแล้วขึ้นขึ้นอีกแล้ว
เผื่อเขาใส่ข้าวเบื่อใส่ผัก น้ำตู้ใส่หมู หลายเติบได้พี่น้องเลย อันนี้ ต้ม ต้มตัวนี้จืดแล้วล่ะกะ มาต้มตัวนี้ต่อตัวนี้สิกินกับแจ่วกะปิพี่น้อง หลายพี่น้องเลย จะวิทย์เราสิบ่ได้เนาะบอลเนาะมาได้ตอนนั้น
คือสิเมื่อยเขาได้บ่ได้ตามตรง <laughs> มื้อมื้อน่ะขอยไปกับพรนะย่างไปว่ามันโตมีอะหยังหน่อไม้ยาวๆหน่อไม้เขาเอิ้นหน่อไม้หยัง
เมื่อยแล้ว มาเหี่ยว
หน่อไม้เหี่ยวบ่ ปาดเอาเอาลำกล้องลำกล้องมันบัดหญ้าไกลบัดนี้ <laughs> ปาด รู้สึกแบบเมื่อยๆนะมันน่ะนะ มันได้อะโอเคแน่มันบ่ได้ก็เมื่อยหาเห็ดหาหอนพี่น้องเอ้ย คือว่าทางไกลเข้าไกลเข้าก็ได้
อาโต้ค่ะพี่น้องใครแน่แล้วใคร
ไปดื้อดื้อพี่น้องเอ้ย แดดออกพาไปตัดผมหัวโลนแดงหัวโลนตัด
มันไม่แจความมันจะเสียชีวิตโต
ฝนสิตกฝนสิตก แดดออกก่อน
บ่ตก บ่ตกนะมันแดดมัน
ฝนกำลังมาไอ้บอกอยู่ตัวมา มันแดดก่อน
เพิ่นอันน่ะแป้งอันน่ะให้พี่น้องเลย แป้งหัวเพราะว่าหัวมันโยดเข้ามาเนาะทางข้างบ่อนอันได้น้ำแหละ ยับได้น้ำไปหน่อยหนึ่งบ่อนได้น้ำเก่าเราแหละ แล้วมันโยดเข้ามามันโยดเข้ามาแล้วบัดนี้แหละมันเอ็นเสามันเอ็นเข้ามาแหละ เพิ่นก็เลยแป้งให้พี่น้องลูกน้องเราแหละ พากันแปลงพี่น้องแปลงแบบสิดึงเข้าสิดึงเข้าไปคืนหั้นนะ คันเฮ็ดกำแพงนี่ขนาดอันนี้เพียงแอวนั่นนี่ยังโยดมาเลย มันเฮ็ดกำแพงนี่แฮ่งสิโยดแฮ่งสิโยดเลยแหละ หากคันมีวิธีหรือว่ามีอันเทคนิคพี่น้อง อาจจะบ่โยดเนาะเนาะ
อืม อืม อืม
มันก็เลยเสียงน้องเลยพี่น้องเด้อเสียงรถเพิ่น
มึงนอนแม่บักขี้ดื้อมึงนอนแม่
นะ
มึงนอนแม่ ปะ
บ่หลับบ่นอน
เหนื่อยเลยนอนมันหาซื้อเรียก มึงนอนแม่ ป้าไปลองคืนอีก มาเลงแท้ มึงนอนแม
ว่าบ่ได้คันว่ามีวิธีเนาะคันว่า
่
นี่เราว่าว่าตกแรงเราสิเฮ็ดกำแพง คันเฮ็ดนี่ ขนาดเฮ็ดอันนี้ยังเพียงนี่มันก็ยังโยกเข้ามาเลย โอ้ยเสียดายเลยบอลเลย เสียดายหน่อไม้พ่อบ่เคยจำ
พอแล้วพอลาก็ได้
เฮ็ดได้หนึ่งพอดีจำเนาะ
อืม
พอดีจำพอดีคุย
เห็ดแบบ เห็ดแบบแข็งๆนะนะใส่กระเบื้องลายนะ หมักแบบมาหมักแบบมันนะ แข็งๆแบบ
บ่มีใบตองก็อ้อไผ่อ่อนๆพี่น้อง
เอ้ยไม่ต้องครับ
ต้มก่อน
พอใส่ใบอันยังมกใส่ใบตองมันหอมใบตองแล้วก็ผักกระแยงด้วยแล้วผักกระแยงด้วยแบบเก็บผักกระแยงมาใส่ แต่กินแบบบ้านๆนะแต่กินแบบกิน
เอออ้นเออมนเพิ่นไปรับจ้างอันเสียหญ้าให้กับเจ้ามาแล้วก็
กระแยง ไปตัวไปจิบลังเลยหานอนไป หานอนก่อน
พวกมันพี่น้องเลย หลายเติบเลยพี่น้องเลย คือว่าหลายอยู่หน่อไม้ คิดว่าจะไม่ได้แล้วหน่อไม้แต่ก็ยังได้เด้อ คนมันหมานพี่น้อง มาน้ำมัน หมอเสือสีส้มนี่แหละพี่น้อง มาน้ำน้องบอล แม่นบ่บอล
เลย ไปจุไปทางนั้นบ่มาบ่มีเลย
เออมาน้ำไผ่หาหน่อไม้
วัดเอาโทรศัพท์ไปนะวัด โฟงวัดไอ้โฟงเอาไอ้โฟง ไว้ไปสามเมียตัว
ข้าว เลือกเอาแต่หน่อเลยพี่น้องเด้อ หน่อ แซ่บ ต้มน้ำเดียวก็จืดแล้ว หลังจากจืดแล้วเรียบร้อยแล้วก็เอามาตำข้าวเบื่อพี่น้อง ตำข้าวเบื่อก็ไปตำใส่กับข้าวเบื่อให้มัน ผักหมูสามชั้นใส่ ผักหมูสามชั้นใส่
ตัวมันขอบไปเอามากระป๋อง
ผักอีตู่
เขาไปขี้ขาโต๊ะ
ลาเติบเด้อพี่น้อง เอาพี่น้องตัวนี้แหละอ้นจะเอาไปต้มพี่น้อง เอาไปต้ม เห็ดหน่อไม้ จะเห็ดหน่อไม้มกมกหน่อไม้หน่อไม้มกมกหน่อไม้ ส่วนตัวนี้ ก็สิต้มเป็นหน่อสิแหละมันมันสิหลายโพดพี่น้องกันหลาย เครื่องหนึ่งที่ว่าสิต้มจ้ำแจ่วกะปิ ตัวนี้สิเห็ดมกพี่น้องอ่ะต้มเมนูหน่อไม้เนาะพี่น้อง นี่แหละไปหาพี่น้องพอได้ กินพี่น้องเด้อเอ้าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องพ่อกันคลิปหน้าสบายดีพี่น้อง บาย